สวัสดีค่ะแม่ตุ้มพาทำ channel นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พามาอัปเดตน้ำอีกแล้วค่ะ อัปเดตน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เสียงน้ำไหล โอ้ น้ำลงไปนิดนึงนะคะ ดูสัน ลงไปประมาณ2 นิ้วนะคะ2 นิ้ว โอ้น้ำไหลแรงค่ะ ก็คือเหมือนมาเป็นลูกๆเนาะ มาเป็นลูกๆนะคะ มันเหมือนแรงอู้มารับพักหนึ่งแล้วก็จะเบาลงไป แต่ตอนนี้ขึ้นมา บนสันเขื่อนแล้วนะคะ หน่อยๆ แต่เดี๋ยวก็จะลงไป นิ้วสองนิ้วแล้วค่ะ บรรยากาศดีมากๆนะคะเช้าๆ บรรยากาศดีมากค่ะแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ช่วงเช้ามืด บรรยากาศดีดี พามาชมน้ำค่ะ บรรยากาศดีมากนะคะ ตุ้มพาทำ channel ก็ซื้อขนมครกมา ร้อนๆเลยค่ะร้อนๆ ร้อนๆเลยน่ากินไหมน่ากินไหมขนมครกค่ะ <laughs> ฝนตกลินๆนะคะฝนตกลินๆตอนนี้แม่ตุ้มนั่งอยู่ก็ฝนตกลินๆนะคะ แม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ นั่งฟังเสียงน้ำบรรยากาศฝนตกนะคะฝนตกปล่อยๆลินๆนะคะบรรยากาศวิวมาก วิวหลักล้านเลยค่ะ แม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ นู่น เจดีย์พระศรีสุริโยไทยสะพานวัดกษัตตานะคะ แม่ตุ้มซูมให้ดู วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะพามาดูน้ำเนื่องจากว่าน้ำป่าลงเนาะฝนตกทุกวันเลยทางเหนือตกทั่วประเทศ ไฟแวบๆแวบๆนั่นสะพานนะคะสะพานแม่น้ำ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาสะพานวัดกษัตตานะคะ บรรยากาศฟินเวอร์ สุดยอด เจดีย์พระศรีสุริโยไทยนะคะ องค์เหลืองๆ ตามประวัติที่เราเรียนสมัยประถมเลย มาชมแม่น้ำค่ะ วันนี้อัปเดตน้ำวันนี้วันที่ 8 สิงหา 2565 นะคะ โอ้น้ำไหลบรรยากาศดีมาก เหมือนน้ำมาเป็นลูกๆนะคะ พอไหลอู้มาก็จะขึ้นมาบนสันเขื่อน เห็นไหม ขึ้นมาบนเลยนะคะ ไหลลินๆ พอสักแป๊บหนึ่งก็จะลงไปนิดนึง เนาะไหลแรงนะคะ ไหลแรงมากๆ น้ำเชี่ยวนะคะ นี่แม่ตุ้มพาทำจะได้ว่าขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้ละค่ะ มาทานขนมครกกับแม่ตุ้มนะคะ เนี่ยพอน้ำ หยุดไหลอู้ก็จะลงไปนิดขึ้นเหมือนมาเป็นลูกค่ะ ทานขนมครกกับแม่ตุ้มนะคะพี่ๆน้องๆ ตุ้มจะนั่งอยู่ตรงนี้ทานขนมครก ชมวิวบรรยากาศไปด้วยค่ะ บรรยากาศดีมาก เอาละค่ะขอบคุณพี่ๆน้องๆมากนะคะ